แม่ตัวนี้พี่ไม่เห็นรอยเนี่ย
เดี๋ยวจัดทรงอ่ะ
อันนี้เข้ามาภายในนะครับ Honda Accord ปี 2010 นะครับพี่เจมส์นะ อันนี้มีไมค์ Defi ด้วยครับพี่
Defi ครับ
อันนี้จะเป็นวัดโวลต์นะพี่นะ
โวลต์แบตเตอรี่ครับ
โวลต์แบตเตอรี่แล้วก็มีน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องใช่ครับ
แล้วก็ระดับหม้อน้ำ
หม้อน้ำความร้อน
ร้อนแล้วก็เทอร์โบ
ตัวเทอร์โบแล้วก็
แล้วก็ อันนี้เป็น
RPM วัดรอบครับ
วัดรอบปกติ เอ๊ะแล้วตัวนี้คืออะไรพี่เจมส์
ตัวนี้ก็เป็นตัวแทนของตัวอนาล็อกตัวนี้เป็นดิจิตอลมันก็อ่านค่าคล้ายๆกัน
อ๋อ
อุณหภูมิเห็นไหมก็เท่ากันกับตัวนี้ RPM อะไรเงี้ยเทอร์โบ 0 วัตต์ 13ตัวนี้ใช้ได้ใช้งานเหมือนกันแต่แค่เป็นดิจิตอลกับอนาล็อก
แหมสวยงามเนี่ยแต่จริงตัวนี้ก็เล่นไฟ ตัวนี้ก็เล่นไฟแต่ว่าพี่เจมส์ไม่เคยปรับนะ
ใช่ไม่เคยปรับ
มันเล่นเปลี่ยนไฟได้เป็นสีไฟได้
เปลี่ยนได้แต่ไม่เคยปรับ หรือพูดง่ายๆคือปรับไม่เป็นครับ
<laughs> พูดง่ายๆเลยนะ อันนี้พี่เจมส์จะแต่งเป็นสไตล์แบบเขาเรียกอะไร Japan ออกแนว
ญี่ปุ่นหน่อย
ญี่ปุ่นตรงนี้ก็มีคาร์บอน
ใช่ครับ
เป็นลายคาร์บอน ส่วนตรงนี้เป็นเดิมๆนะพี่นะเป็นโรงงาน
เดิมๆครับ เดิมโรงงานมา
ค่อนข้างสวยแล้วก็ตรงจอตรงนี้ก็เดิมๆ
เดิมๆครับเป็นจอแสดงเครื่องเล่น
เหมือนกันพี่นะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวปรับนี่แหละตัวเล่นของ Defi ได้นะพี่นะ
ใช่ครับ
แต่พี่เจมส์
แต่ปรับไม่เป็น
ส่วน ข้างหลังก็กว้างขวางครับ ก็เป็น gen เดียวกับพวกแคมรี่พวกนิสสัน
ประมาณนั้นครับ
เซน่าพวกนั้นนะพี่นะ
จะออกมารุ่นไล่ๆกัน
หนังเบาะก็เป็นหนังเบาะเดิมนะพี่นะตัวนี้เดิมเลย
พอเดิมเดิมครับ เป็นหนังสีดำเดิม
แล้วตรงนี้ก็เป็น ลายคาร์บอนครับ คาร์บอน
ๆรถไม่ค่อยได้ใช้
แต่พี่เจมส์น่าจะทำมันมั้งตัวนี้นะเพราะว่าเดิมๆโรงงานไม่มีหรอกนะเป็นลายคาร์บอนตรงเนี้ย
ใช่ ไม่มีครับตัวนี้ จริงตัวนี้มันเป็น จริงมันเป็นสติ๊กเกอร์นะพี่มาแปะ
เป็นคาร์บอนแต่ตัวนี้
เป็น 3D
แล้วก็ตรงนี้แล้วก็เขาเรียกอะไรประตูข้างด้านข้างคอนโซลข้าง
ประตูข้างหน้าหลัง
นี่ ด้านข้าง แล้วก็ตรงนี้ก็มีลำโพง
เป็นลำโพ
ด้านข้างประตู
งโรงงานครับเดิมโรงงาน
ลำโพงมีประมาณ กี่จุดนะพี่ Accord ประมาณแต่
Accord เองมี1 2 3 4
อ๋อตัวหลังก็มีอ๋อตรงท้ายด้านนู้นนะพี่นะ
5 6 ข้างหลัง ใช่ประมาณ6ตัว ใช่6ตัว
เอ๊ะแล้วส่วนฟิล์มคันนี้พี่เจมส์ติดเพิ่มไหมฟิล์ม
ฟิล์มเป็นฟิล์มพวกลามิน่าไฮคูทั่วไปครับ
อ๋อ
อันนี้ติดมาข้างหน้าน่าจะ40
ไม่
ด้านข้างไม่มีด้านหน้าคนขับนะ
มัน
ถ้าติดก็คือด้านหลัง
ไม่มืดเกินไปครับ
ใช่ครับเป็น60
กำลังดีแล้วส่วนพวงมาลัยก็เดิมๆนะพี่นะไม่ได้มีการแต่ง
เดิมเดิมครับเดิม มีแค่
เอ๊ะตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าไหมพี่
ไฟฟ้าครับปรับไฟฟ้าทั้ง
ไฟฟ้าซ้ายขวานะพี่นะอ๋อเหมือนแคมรี่เลย
ซ้ายขวาเลย
ไฟฟ้า ใช่ปรับได้
เหมือนกันเหมือนกับรถออฟใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นไฟฟ้า ปี 2010 นี่พูดถึงมันก็ ไม่ได้แตกต่างอะไรกับตัวใหม่นะก็แบบ เหมือนทำมาเหมือนหมด
ก็อาจจะอยู่ในยุคนั้นก็อาจจะดูร่วมสมัยได้อยู่นะ แต่ก็ไม่ได้แบบใหม่จ๋าเหมือนยุคนี้ ยุคนี้จะเป็น LED ถ้าส่วนใหญ่ จะเป็นระบบค่อนข้างดีกว่านี้
แต่อันนี้ก็คือนั่งสบายครับ
กว้างกว้างอยู่
นั่งสบายกว้างขวางดีนี่ก็ยังแบบแหมโรงงานเอี่ยมๆอยู่เลยครับตัวนี้
ไม่ได้ใช้เลย
หลังคาแบบ โอ้ดีมากเลยพี่ตรงนี้แบบไม่มีหย่อนเลย ถ้าเกิดแบบเป็นรถที่แบบจอดตากแดดจะหย่อนนะที่ผมเห็นส่วนมากอันนี้
ใช่ครับอันนี้จอดในร่มตลอดผ้าคลุมด้วย
ดีมากเลยครับเนี่ย ภายในเอี่ยมสะอาดมากเลยครับ
ถ้าไม่เคยโดนแดดเลย
เนี่ยตึงเป๊ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น ที่ใส่แว่นตาเหมือนปกติเหมือนรถแคมรี่เลยเนี่ยใส่แว่นตาช่องใส่แว่นตา
ใช่ กรอบแว่น
อันนี้ก็ไฟ เปิดปิด ปกตินะ โล่งๆเอี่ยมๆเลยครับ อันนี้ก็ใส่แก้วน้ำ มีหลายช่องครับ
เก็บสัมภาระพวกบัตรพวกกระเป๋าตังค์อะไรอย่างเงี้ย รถทั่วไปเนาะเครื่องเล่นยังมีซีดีอยู่เลย
ปี 2010 เลยพี่นะประมาณนั้น
2010ครับ
รถยังดูแบบโหดีอยู่เลยเอี่ยม แหมพี่เจมส์รักษารถมากครับ
แทบไม่ได้ใช้แทบไม่ได้ใช้ครับใช้จอดในร่มแล้วก็คลุมผ้าด้วย ก่อนคลุมก็เช็ดทำความสะอาดอย่างดี ด้วยน้ำยาทำความสะอาดด้วยใช่
ไม่มีโซม ไม่มีโซมครับ ผมชอบภายในเอี่ยมดีพี่เจมส์เอี่ยม
กิฟทุกจุดอ่ะ
เนี่ย
พอดูได้เนาะ
แล้วมีไฟด้านข้างประตูด้านคนนั่งหลังด้วยเนี่ยไฟ
ใช่
ดีอ่ะดีครับ
ของออฟนี่นะ
ผมมีแต่มันจะอยู่ตรงนี้ครับพี่อยู่ตรงกลางด้านหลังครับพี่
อ๋อ
อันนี้ด้านข้างดีสวย
เพราะมันจำเป็นไงเวลาเขาหาของมันจะไม่เห็น รถไอไฟคอนโซลกลางมันจะไม่ถึง มองก็จะมองมืดๆนี่มันต้องมี
เดี๋ยวผมจะถามพี่เจมส์อีกอย่างนึงพี่ที่เห็นแดงๆนี่คืออะไรพี่เจมส์ ตัวนี้ครับพี่เจมส์
ตัวนี้คือคันเร่งไฟฟ้าครับ
อ๋อ
ช่วยในการเร่งอัตราเร่งแบบให้มันแบบ นะกระชับปูดปาดหน่อยเพิ่มแรงม้านิดนึง
อันนี้พี่เจมส์คือใส่เพิ่มติดตั้งเพิ่มขึ้นมานะแหมคันนี้พูดถึงพี่เจมส์ก็ทำไปเยอะเหมือนกันนะ
ใส่เพิ่ม ทำไปค่อนข้างเยอะไหมก็เยอะนะภายนอกก็เยอะภายในไม่เท่าไหร่ภายในจะออกเดิมๆอย่างนี้แหละ เพราะว่ามันก็สีอะไรมันก็
แต่ง แหมแต่ผมชอบมากครับเอี่ยม โล่งนี่ครับแหม แอร์เย็นเจี๊ยบ
เนี่ยอัดน้ำยามา
อ๋อเพิ่งอัดน้ำยาเลยพี่โอ้โหเย็นเจี๊ยบนะครับแต่พูดถึงแอร์รถพวกนี้ไม่ค่อยงอแงนะครับ
ดีเนาะ
แคมรี่เหมือนกันไม่งอแงก็เปลี่ยนอะไรกรองแอร์
อืม ใช่เปลี่ยนกรองแอร์
แค่นั้นเองก็อย่างอื่นไม่
แล้วก็ดูแลเรื่องน้ำยาหน่อยอะไรแค่นั้น
เดี๋ยวต่อไปไปดูข้างนอกกันนะพี่เจมส์นะ
ได้ครับได้
ครับ ดูห้องเครื่องกันครับ เดี๋ยวผมขอคลำก่อนครับ <laughs> ขอคลำก่อน อ๋อนิ่มๆเลยครับ เปิดออกมา ระบบขาค้ำจะเป็นแบบโช้คนะครับเนี่ย จะคล้ายๆกับ Toyota Camry ค่อนข้างที่จะนิ่มเปิดแล้วแบบนิ่มมาก เครื่องจะเป็นเครื่อง 2,000 นะครับตัวนี้ เครื่อง 2,000 เครื่องแบบห้องเครื่องแบบเอี่ยมๆเลยครับ ตัวนี้มีการใส่ค้ำโช้คแต่งขึ้นมานะพี่นะ เรียกที่ค้ำโช้ค แล้วก็มีในส่วนของตรงนี้เป็นกล่องเกี่ยวกับแบตใช่ไหมนะ
ไฟฟ้า
เป็นไฟฟ้า
เขาเรียกไฟฟ้า
ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2,000 นะครับ เครื่องค่อนข้างเอี่ยม แล้วก็พี่เจมส์เจ้าของรถค่อนข้างที่จะแบบรักษาแล้วก็ถ่ายมาเครื่องตลอด ไม่มีปัญหา เช็คระยะตลอดครับ น่าจะประมาณตัวนี้น่าจะประมาณ 16-17 กิโลลิตรนะประมาณนี้ได้นะนี่นะ
โดยเฉลี่ย
โดยประมาณโดยเฉลี่ย หม้อแบตก็ ใหม่ๆไม่มี ไฟยังเขียวเลยครับเนี่ยเต็ม เจมเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่
Panasonic
Panasonic หม้อนงหม้อน้ำแบบไม่เคยมีงองแงครับรุ่นนี้ ไม่เคยมี heat ไม่เคยมีอะไรสักอย่าง ตอนนี้ผมอยากทราบราคาเลยที่พี่
ราคาถ้ามีใครสนใจก็ ราคานี้จริงๆขอตั้งสัก42แล้วกัน42
ประมาณ 420,000 บาท
ใช่
ถ้าเกิดมาไงเดี๋ยวก็มาคุยกันได้นะพี่นะ
ได้ครับราคาคุยได้
เดี๋ยวต่อรองกันได้นะพี่นะคุยกันได้
เฉพาะชุดที่จัดมานี่ก็ น่าจะมีหลัก200,000แล้ว
โอ้เนี่ยแหละ คุ้มอะซื้อไปไม่
ใช่ครับ option เยอะมาก
ออปชั่นซื้อไปไม่อายใครแล้วครับเนี่ย
ถ้าไม่มีเขาเดิมเลยจะมีท้ายอย่างเดียว
ใส่ออปชั่นคันเต็มๆเลย ดูแบบรับกันดีหน้าหลัง จัดทรงสวยงามออกแนวสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นครับพี่